สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้จะพามาดูวิธีการเชื่อมต่อ broker ใน TradingView กันนะคะ ก็หลักๆให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ TradingView มา ก็จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า Watch List ด้านล่าง Chart Explore Community แล้วก็เมนูนะคะ ก็เราจะทำการเชื่อมต่อ broker แล้วก็ทำการเทรดใน TradingView นะคะ ก็ให้เราไปที่คำว่า Chart หลังจากนั้นนะคะด้านล่างนะคะ เราก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคู่สกุลเงิน Time Frame การเพิ่ม indicator ในกราฟนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของรูปตรงนี้นะคะ ที่เป็นการตั้งค่านะคะ ให้เราเลือกการตั้งค่าตรงนี้ แล้วเราจะสังเกตเห็นในหน้านี้นะคะ ก็จะมีคำว่า Trade with your broker นะคะ ก็ให้เราเลือกคลิกตรงนี้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถทำการเชื่อมต่อ broker ของเพื่อนๆได้เลย ว่าเราเนี่ยเทรดกับโบรกไหน อย่างตัวอย่างนี้ของ Puk Pik เทรดกับโบรก blackbull markets Puk Pik ก็จะเลือกเข้าไปใน blackbull markets แล้วก็เราก็กดที่ Connect มันก็จะพาเราไปที่หน้าล็อกอินของโบรกเกอร์ที่เราจะเทรดด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆเทรดกับโบรกอย่างเช่น eightcap เราก็มาที่เลื่อนคำว่า eightcap ตรงนี้ แล้วก็เราก็กดติ๊กเข้าไป มันก็จะให้เราทำการล็อกอินเข้าหน้า eightcap เพื่อทำการ Connect นะคะ ก็ประมาณนี้วิธีการเชื่อมต่อ Broker ในกับ TradingView ในแอปมือถือนะคะ